ช่วงอร่อย อะราวเดอะเวิล์ด สนับสนุนโดยขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรรสชาติดีมีประโยชน์ราคาย่อมเยาหาซื้อได้ที่บิ๊กซีและคาฟูทุกสาขาชาตรามือชาดีๆสำหรับคุณเครื่องดื่มชาดอกคำฝอยชนิดซองแช่ตราบ้านสมุนไพรรสชาติดีมีประโยชน์มีจำหน่ายที่ท็อปบิ๊กซีคาฟูและโกลเด้นเพรสทุกสาขา ท่านผู้ชมครับตอนนี้เฮีย songlenghong อยู่ที่ร้านติ่มซำชื่อว่าหลงหว่าชาเหลานะครับอยู่ใจกลางมาเก๊านี่เองนะครับอยู่ตรงข้ามกับตลาดเลดมาร์เก็ตครับที่ร้านหลงหว่าชาเหลานี่นะครับเปิดมากว่า ห้าสิบ ปีนะครับเป็นร้านที่ขายติ่มซำสูตร original ก็คือสูตรโบราณในอดีตครับคนที่เรียกว่าอยู่ที่มาเก๊ามักจะนิยมเลี้ยงนกกันครับแล้วก็จะมาคุยสารทุกข์สุขดิบถามเรื่องงานการแล้วก็จะเอานกเนี่ยนะครับที่ตัวเองเลี้ยงอยู่เนี่ยมาโชว์ชาวบ้านครับมาแขวนอยู่ตรงหน้าต่างแถบนี้แหละครับคนมาเก๊าครับนิยมมาทานติ่มซำแล้วก็หยำชานะครับแล้วก็ชมความสวยงามของนกที่ตัวเองเลี้ยงไว้นะครับที่สำคัญครับร้านนี้ยังคงสูตร original ไว้ถ้าท่านผู้ชมอยากจะมาทานติ่มซำสูตร original พร้อมกับหยำชาของร้านนี้แล้วก็ต้องมาที่นี่ครับเดี๋ยวเรามาชิมกันว่ารสชาติของเขาเป็นยังไงบ้างอ่ามาที่สูตรแรกเลยแน่นอนติ่มซำของที่นี่ก็คือ ซิลไมหรือ ขนมจีบนะครับแต่ที่นี่ทั้งหมดที่ทำอยู่ไม่มีกุ้งเลยนะครับเพราะว่าเป็นสูตรโบราณกุ้งหายากครับจะมีเนื้อหมูจะมีเนื้อวัวนะครับแล้วก็จะมีขาไก่นะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันว่าซิลหมายไส้หมูเขาอร่อยไหม อือหือโอ้โหท่านผู้ชมครับซิลหมายไส้หมูของเขาที่นี่ขอบอกว่าเป็นสูตร original มากๆเลยอาจจะแตกต่างจากที่เราไปกินเป็นไส้กุ้งนะครับแต่ขอบอกว่าเขายังเป็นสูตรดั้งเดิมถ้าใครชอบต้องมาครับอีกเมนูหนึ่งครับนี่ครับก็เป็นซี่โครงหมูนะครับมา อือหือรสชาติของซี่โครงหมูของเขาที่นี่ดูหน้าตาแบบธรรมดาธรรมดานะแต่รสชาติในการหมักกับเต้าซี่พริกแดงของเขานี่ขอบอกว่าทุกโต๊ะสั่งหมดเลยครับเมนูนี้อร่อยจริงๆครับไปเมนูต่อไปนะครับเป็นเมนูที่แปลกแล้วก็หาทานได้ยากครับนี่เป็นเนื้อวัวนะครับปั้นเป็นลูกชิ้นครับทานกับฟองเต้าหู้นะครับแม่ที่เมืองไทยไม่เคยเห็นต้องลองชิมดูสักหน่อยละว่าเป็นยังไง โอ้โหลูกชิ้นเนื้อวัวของเขาที่นี่อร่อยมากครับผมเป็นสูตรดั้งเดิมแบบ original จริงๆครับครับท่านผู้ชมถ้าหากว่ามาที่มาเก๊าอยากจะมาทานติ่มซำ original พร้อมทั้งน้ำชาที่แสนอร่อยอย่างนี้นะครับต้องมาที่ร้านหลงวาชาเหลาครับอยู่ตรงข้ามกับตลาดเลดมาร์เก็ตนี่เองนะครับรสชาติอร่อยแบบ original จริงๆครับ
ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world.
อิ่มอร่อยกับของอร่อยต่างแดนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปพบกับของอร่อยของบ้านเราครับ กับชาตรามือ ชาที่ดีควรมีลักษณะอย่างไรบ้างครับ
ชาที่ดีนะคะก็ควรจะมีลักษณะคือกลิ่นของชาหอมแล้วก็ไม่มีกลิ่นอื่นมาเจือปนแล้วก็เรามีวิธีสังเกตลักษณะชาที่ดีได้ตามประเภทของชาชนิดนั้นๆอย่างเช่น ชาเขียวใบของมันก็จะออกสีเขียวแล้วเวลาชงออกมาก็จะออกสีเหลืองเขียวๆรสชาติก็จะออกชุ่มชุ่มชุ่มคอแล้วก็ สดชื่น ถ้าเป็นชาอูหลงนะคะใบของมันก็จะเป็นสีออกเม็ดมะขามเวลาชงออกมาก็จะได้สีน้ำตาลออกเหลืองๆรสชาติก็จะได้แบบกลมกล่อมมีกลิ่นชุ่มคอนะคะถ้าเป็นชาดำใบของมันก็จะออกเป็นสีน้ำตาลสีออกสีดำๆเวลาชงออกมาก็จะเป็นสีน้ำตาลแดงรสชาติที่ได้ก็จะเข้มข้นกลิ่นก็จะหอมเงี้ยค่ะแล้วเวลาการเลือกพันธุ์ชาต่างๆสำหรับ วิธีการผลิตชาก็สำคัญมากดังนั้นอย่างตัวชาไทยของเราก็จะใช้พันธุ์ชาอัสสัมที่เป็นตัวที่เหมาะสำหรับผลิตชาดำมากที่สุดนะคะ
รายการกินเที่ยวอะราวด์เดอะเวิลด์ชวนท่านผู้ชมครับ ไปเที่ยวฮ่องกงมาเก๊ากันครับ สี่วัน สามคืน ไปชิมเป็ดย่างชันเกที่อร่อยที่สุดที่เปิดมากว่า เจ็ดสิบ ปีที่เกาะฮ่องกง ริมรสซีฟู้ดร้านดังที่เกาะมาเก๊าที่ร้านนาจิมซีฟู้ดนะครับช้อปปิ้งที่เดอะเวเนเชียนรีสอร์ทไหว้พระที่วัดเจ้าแม่กวนอิม ท่องเที่ยวมาเก๊าทาวเวอร์ โบสถ์เซนต์ปอลจัตุรัสเซเนโดสแควร์ไหว้เทพเจ้ากังหันแชกงหมิว และหวังต้าเซียน เดินทางโดยสายการบินอาหรับเอมิเรตส์ด้วยเครื่อง เอ สามแปดศูนย์ เครื่องบินโดยสารที่ใหญ่ที่สุดในโลก ราคาเพียง สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น สนใจติดต่อ ไดมอนด์ชัยฮอลิเดย์ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สอง เก้า สอง แปด แปด แล้วไปเที่ยวฮ่องกงมาเก๊ากับรายการกินเที่ยวอะราวด์เดอะเวิลด์กับเฮีย songlenghong นะครับ